ครับนี่คืออาหารเช้าที่คุ้นเคยนะฮะ ไข่ต้ม เคียงกับนี่ครับวันนี้ อะไรเอ่ย พินิจพิเคราะห์กันอีกทีดมกลิ่นหน่อย ครับสีเหมือนฟักทองคือฟักทองครับ ล้วนๆนะครับล้วนๆเลยไม่มีอะไรอย่างอื่นเจือปน น้ำฟักทองครับวันนี้ ชิมเลยฮะ เคียงกับไข่เดียว ไม่รู้ว่ามีไดลูชั่นจากน้ำหรือเปล่านะแต่ถ้าถามผมเนี่ย อึกแรกคำแรกรู้สึกเป็นเหมือนฟักทองไหม ผมว่ายังไม่หวานเท่าน้ำฟักทองที่เราคุ้นเคย แต่ก็โอเคครับเดี๋ยวชิมต่อไปครับ ครับ เช้านี้ เป็นแกงขี้เหล็กครับแกงขี้เหล็กจากที่ไหนจากที่ร้าน ครัวอร่อยอร่อย สีลมนะ ครับนี่คือจานเด็ดจานโปรดของผมเลย นะครับก็อันนี้ใช้แอปโรบินฮูดครับ วันไหนมีแกงขี้เหล็กก็จะสั่งเข้ามาทาน นะถามมันอร่อยตรงไหนแกงขี้เหล็กขมๆเนี่ย บางอย่างยิ่งขม ก็ยิ่งอร่อยนะครับ นะฮะ โอเค นี่เก็บไว้ แล้วก็มารับทานตอนเช้า อุ่นใหม่ ความเข้มข้นของแกง โอ้จัดจ้านครับ ที่เด็ดวันนี้เครื่องเคียงของ แกงขี้เหล็กขนมจีนแกงขี้เหล็กผมก็คือ ไข่พะโล้จากร้านดังนะฮะ คุณเอ ศุภชัยจำได้ไหมครับเอ ศุภชัย นะฮะ เขาบอกดังมากต้องจองกันนะครับไข่พะโล้เขาเนี่ย ชิมเลยนะชิมเลย นะครับ เอ ศุภชัยนะครับ ไข่พะโล้ครับที่ต้องเข้าคิวจองนะครับเนี่ยโชคดีได้ทาน ชิมครับ รสชาติเป็นยังไงก็ ถ้าถามผมถ้าเผื่อ ท่านที่ชอบไข่พะโล้สักสูตรที่ ครัววชิราวุธ อันนี้เกือบถึงนะ แต่จะเหนือชั้นกว่าทุกเจ้านะฮะ รสชาติเข้มข้นเหนือชั้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแต่ยังไม่เทียบเท่าที่ครัววชิราวุธครับ เอาละครับชิมหมูสามชั้นฮะหมูสามชั้นพะโล้นะฮะ ก็เข้มข้นเหนือชั้นพะโล้ทั่วไป โอเค ครับ ง่ายง่ายที่บ้านคุณวันนี้เป็นกระเพราอีกแล้วครับ นี่ผัดขึ้นมาร้อนๆเลยนะครับ เป็นเนื้อส่วนไหน เป็นเนื้อส่วนชายท้อง เป็นเนื้อ ใบพายนะฮะจากร้าน KU Beef นะครับ ก็วันนี้เชฟลงมือเองเลยนะฮะเป็นผมรับชอบทานอยู่บ่อยๆ ไปค้นของที่ เก็บไว้ในตู้เย็นยังมีของเหลือเยอะก็เลยวันนี้ จัดแบบง่ายๆที่บ้านคุณขึ้นมา ทำเป็นกระเพราเนื้อนะฮะ ผัดขึ้นมาเสร็จปั๊บผมก็โรยด้วยนี่เลยนะฮะ น้ำมันมะกอก Virgin Oil นะครับที่ได้มาจากกรีกนะครับ
ค่อนข้างเผ็ดนะ
อันไหนค่อนข้างเผ็ด
เอออันนี้
จานเนี้ยเหรอจานเนี้ยนะอ๋ออันเนี้ยนะ น้ำปลาพริกนะน้ำปลาพริกวันนี้ผมเป็นซีอิ๊วขาวฮะ ออกเป็นซีอิ๊วขาว ผม ถ้าจะทานกับเนื้อนี่ผมจะเป็นซีอิ๊วขาว นะครับโรยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ลงบนข้าวสวยร้อนๆมีไข่ดาว เอาละครับ ผมชิมแบบ ไม่มีอะไรก่อนนะครับทำไมต้องใส่น้ำมันมะกอกลงไป แปลกนะฮะ ตั้งแต่ได้น้ำมันมะกอก กระป๋องนี้มานะครับ รู้สึกพอใส่ลงไปแล้วเนี่ย ชูกลิ่นขึ้นมาเลยครับ ครับตอนนี้ผมจะโรย ซีอิ๊วขาว พริกขี้หนูซอยผมเพิ่มเข้าไป นะครับ ชิมครับ ท่านจะได้รสชาติหนึ่งนะฮะสนุกสนาน เพลิดเพลิน ความเผ็ดหายไปเดี๋ยวก็คงมาตอนทานเนี่ย ถามว่า ทำไมมาโฟกัสกับกะเพราเพราะว่าช่วงที่ กลับจาก กรีกเนี่ย ผมเจอกับโควิดแล้วหมอก็กลัวไปลองโควิด กลัวมันจะลงปอดปรากฏไม่ลงปอดลงหลอดลม นะครับ แล้วก็เกิดอาการที่เขาเรียกไอ3 เดือน ของผมเรียกผมเองว่าไอกระชากวิญญาณ แต่แม่หมอผมกลับเรียกว่าเป็น barking cough นะฮะ <coughs> ซึ่ง แม่หมอตรวจเรียบร้อย ติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็บอกว่า โอเค ปล่อยให้ recover เอง ก็รู้สึก อาการเสมหะในลำคอที่ว่าก็เหมือนไอกระชากวิญญาณผมเนี่ย <coughs> มันเริ่มดีขึ้นตอนที่ทานกะเพรา ช่วงหลังๆเลยผมก็เพิ่มความถี่ของเมนูนี้ขึ้นมาครับ ลองดูนะฮะเพื่อจะดีขึ้นบ้าง Scramble egg ครับ ร้อนๆครับ นี่คืออาหารเช้าของผมวันนี้ มาแนวใหม่ครับ มากับ อาหารเช้า Scramble egg กับ หมูย่าง คอหมูย่าง เนื้อย่างนะครับ ใช้แอป Robinhood นะครับ สั่งมาเดี๋ยวโชว์ชื่อร้านให้ นะครับ และยังมีนี่ฮะ น้ำจิ้มมะขาม ข้าวเหนียวอีกนะครับ เอาละครับ อิ่มกันเต็มที่เลยเช้านี้ นะครับ ชิมนะครับ ถามว่าใส่อะไรเข้าไป โอ้ย ซอสศรีราชานะครับ แท้ๆจากเมืองชลเลยครับ Scramble egg กับหมูปิ้งฮะ ใช้ได้ครับนี่คือหมูปิ้งซอยศรีราชานะครับ ครับ ก็ จิบไปเรื่อยๆนะร้อนๆอุ่นๆ สรุปก็คือว่า <coughs> ถ้าเผื่อเราพิจารณาจาก ความเป็นฟักทองเนี่ยฟักทองไม่ใช่ของเหลวนะเพราะนั้นจะทำให้เป็นของเหลวนี่ต้องมีน้ำมา เจือจางอยู่ละนะก็รับทานไปได้ครึ่ง เกือบครึ่งถ้วยแล้วเนี่ย อยู่ที่ตัวฟักทองนะครับตัวฟักทองหวานเนี่ย นะครับน้ำที่เข้ามาเจือจางก็จะลดความหวานออกไป นะฮะถ้าเปิดถามเนี่ย ความสนุกสนาน กับการเคี้ยวฟักทองที่มีรสชาติหวานๆเนี่ย บางท่านอาจจะชอบแบบนั้นแต่บางท่านที่ อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศตอนเช้านี่ก็เป็นแนวคิดที่ไม่เลวนะครับ น่าสนใจทีเดียวน้ำฟักทองครับ